Sword Art Online Integral Factor。リンクスタート。
โลสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sword Art Online กับชั้น 5 นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วย อ้าวเวนทำไมเพื่อนไม่มาด้วยวะงง เดี๋ยวยืนรอมันแป๊บหนึ่ง เรามีปาร์ตี้แล้ว partner เราจะไม่อยู่นะ ลุยคนเดียวนี่ลำบาก เดี๋ยวรอมันสักครู่ ผมก็ยังงงอยู่ว่าเกมนี้ปาร์ตี้ยังไงวะ สรุปมันปาร์ตี้กันไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังงง เอาละ สรุปว่า ลุยดันได้เรื่องแบบปาร์ตี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกดออกตี้ก่อน ออกตี้ไงฟ้า disband ถ้าเราไม่ออกปาร์ตี้โคฮารุไม่อยู่ สู้ลำบาก เอ้า ทำไมกลับมา ออกตี้ก่อน ทำไมมัน auto เข้าตี้ล่ะ ลุย โอ้โห สู้คนเดียวสินะ เก่งไม่กลัวกลัวลุม ได้ข่าวว่าใช้ขวานแล้วตีเป็นหมูด้วยนะเกมนี้ ทำไมมันตีไม่ลดเลยวะ แทง โอ้โห ถึกมากอะพวกเนี้ย จะตายก่อนเนี่ย โยกผมเอ้ยทำไมมันไม่ล็อกเป้าวะ มันจะสไลด์ขน ไม่นะ ใช้วิธีวิ่งล่อซับ เติมเลือดก่อนไม่ไหว เฮ้ยเติมเลือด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  แทงเข้าให้ เฮ้ยมันอ้วกมันอ้วกมันอ้วกโอ้ยเฮียเอ้ย ทำไมไม่เอาให้ตายทีละตัววะ ระบบเราเฝ้าค่อนข้างเฮีย ไม่ดีละ จะตายเองนะ อุตส่าห์เพื่อนมาช่วยเสือกเล่นด้วยกันไม่ได้อย่าเพิ่งมายุ่งกับกู โอ้ยโอ้ยแม่ง จะตายห่า ถอย ขึ้นเลือด ไอ้พวกห่านี่แม่งสลัดผลอยู่ได้ ปั๊มแหลกกับปั๊มแหลก ตายดิเฮ้ยเออ โอ้โห เพื่อนบอกว่าบอสเปาะนะครับ ตัวเราเนี่ยเปาะกว่าครับถอยพักคน เนี่ยพ่นน้ำหนองพ่นน้ำหนองไอ้ พ่นฟองเหรอ แทงเข้าไป แทงเข้าไป โอ้ยไม่โอเคแล้วเลือดจะหมด มันทำอะไรมันจะพ่นอีกแล้วพ่นจังเลย มาอีกตัวแล้ว ลูกน้องโหดขนาดนี้แล้วบอสจะโหดขนาดไหน จะไหวไหมเนี่ย โอ้ยเยอะไม่เจียนโอ้โห เก่งไม่กลัวกลัวลุม นี่ไงโอ้โหเลือดปิ่มมากครับปิ่มตลอดเวลา แทงเข้าไป แทงเข้าไป ลำบากโคตร โอ้โห แม่งเอ้ยปิ่มเลยครับเลือดครับปิ่มครับ เลือดไม่เต็มสู้บอสนี่อันตรายโคตร มา ในที่สุดก็ถึงสักที เยสมีบูธข้างหลังด้วย โอ้ย ทำไมบอสแม่งวิ่งมาหาเราคนเดียววะ ใส่เข้าไป อัดเข้าไป เฮ้ย เห็นวงๆอย่างนี้โอเค โอ้โหแม่งมีเลเซอร์ด้วย แน่แน่ วิ่งวนไป โอ้โหแม่งทำไมมันถึกวะ วิ่งวนไปเอาวนกลับด้านบ้างก็ได้ สับเขาให้ โอ้โห ถึกนะเนี่ย เอ้ยทำโอ้เวนโอ้1,700เวนกรรมเดี๋ยว โอ้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหแม่งเกือบโดน โอ้แม่งโดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย ทำไมเหมือนฟันไม่เข้า โอ้โห1,800เดี๋ยว วิ่งตามสูตรเดิมดีกว่า วิ่ง เฮ้ยมีลูกน้องด้วยว่ะเฮ้ย โอ้ยกระตุก โอ้โห โอ้ตาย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 ถอยก่อน ต้องใช้ยาขวดใหญ่แหละเปลืองไหมเนี่ยเปลืองไหมเนี่ย บอสไปไหนวะ สับเขาให้ โอเคตรงไหน ไม่โอเคโคตรโคตร โอ้โหแม่งโดนทุกดอก เชี่ยทำไมมันโหดขนาดนี้ โอ้ยสับ สับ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  แม่งเอ้ยอันตรายสุดๆสวิต ไอ้โกเลมข้างๆนี่มันยืนขู่แล้วใช่ไหม ไม่รู้มันทำอะไรได้ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว ตาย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  เฮ้ยเวรละไปแทงโกเลมทำไมวะ แทงบอสให้ตายตายไปสิ ลบ โอ้ยถ้ามือตบนี่ไม่มีพื้นขึ้นด้วยนะ ไม่มีอะไรขึ้นบนพื้นนี่แม่งหลบยากมาก โอ้โหแม่งโดนทีละหนึ่ง เออ โอ้แม่ง เกือบ
ここまでなんて。
นี่ นั่นโอ้โห เกือบเท่แล้วแต่ถ้ายืนอุบาทไปหน่อยนะ โหเลือดเราแม่ง โคตรปิ่มหลอด เอายาหมดนี่หว่าว่าทำไมกดไม่ติด โอ้โห ไม่รอดแน่เลยวะ ยาไม่หมดอะ ไอ้เหี้ยตาย ฟื้น โอ้โห เปลืองยาแล้ว เปลืองยาแล้ว มองไม่เห็นนะมันทำอะไรวะ <laughs> มีนอนเยี่ยวด้วย หมุน อ๋อไม่ใช่ วิ่งดู stage ก่อนนะครับ วิ่งดู stage ก่อน มันจะทำอะไร โอ้โห ฟันแทบไม่ลด ดูยากชิบหาย ซับ ซับ ถอย แทง ถอย ใช้วิธีมันตีหนึ่งที เราวิ่งไปฟันหนึ่งที สวิตช์ ดีนะไม่โดนไป ซับ ไม่โดนอีก ไอ้ท่าขวานี้แม่งไม่บอกวงด้วย หลบยาก ทำไร โอ๊ย เฮียแล้ว บันไลแล้ว บันไลแล้ว บันไลแน่นอน สภาพนี้บันไลแน่นอน โอ้โห ปิมรอได้ครับท่าน ยืน <laughs> เกลียดท่านอน โอ้ 4,000
知らないの？
โอ้โห มึงเร็วมาก 4,000 ทำไมมันโหดขนาดนี้ ยา แม่งโหดมาก นั่น พาไปกูบาดที่ไหน นอนเยี่ยว โอ้ แทง โอ้โห แม่งโดนอีกแล้ว หมดตัวแน่นอนรอบนี้ อ๋อ ยาหมดทุกอย่าง หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถอยก่อน โดนบอกว่าเนี่ย ไม่โดนใช่ไหม แทง นอนเยี่ยว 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 ถอย
適当でいいよね。
มันเนี่ย ไอ้ท่าหมุนนี่แม่งอันตรายใช่ไหม ไม่บอกวงด้วย หมุนอีกแล้ว ใช้วิธีซับหนึ่งที ถอยหนึ่งที แล้วก็แทงหนึ่งที โอ้ แทง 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 โอ้ย แม่งโดนอีกแล้ว
適当でいいよね。
แทง เอ้ย ถอย ถอย โอ้ย ฉากเสี่ยงตายโคตร เนี่ย เอา โดนอีกแล้ว แม่งจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว ดูเชิงก่อน นั่นแน่อย่า สับ สับ ไม่โดน แทง ถอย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  ถอยถอยครับ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรเราถอยไปก่อนนะ แทงครับ แทงแล้วถอยครับ แทง นอนเยี่ยว <laughs> ทายอุบาท ทำอะไรมึง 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 อย่า แทง เอ้า โดนอีก กูชิบหายแล้ว เปลืองชิบหาย เอา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอ้โหแม่ง แต่ละอย่างของมันนี่แม่ง สุดๆจริง มันสู้ลำบากเกินไปเปล่าวะ แทง ถอย หมุน แทง ถอย ถ้าแม่ง แม่งเอ้ย เมื่อกี้เมมเต็มเวรกรรม เอาให้จบแล้ว เมมเต็ม แม่งตายไปหลายตัวเนี่ย โอ้ย เอาเลย แม่งเอ้ย ลำโพงก็หลุด ดีจริงๆ ตาย โอ้โห แม่ง สู้บอสตัวเดียว เสียทุกอย่างครับ เสียแบต เสียยา เสียที่เกิด โอ้โห โคตร hardcore เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้แม่งอยู่ๆก็หลุด โอเค โอ้โห ไว้เจอกันชั้น6 ชั้น6นี่แม่งไม่รู้จะปาเถื่อนขนาดไหน เมื่อกี้เสียที่เกิดไปตั้งหลายอัน โอ้ย แม่งโหดเกิน ไว้เจอกัน